เมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ที่ผ่านมา มีงานสำคัญสำหรับพี่น้องชาววัวอีกงาน นั่นก็คือ มหกรรมการประกวดโคกระบือชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในงานเทศกาลมันแกวหวาน และมหกรรมปศุสัตว์อีสานครั้งที่ 3 ณ อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม งานนี้ได้รับเกียรติจากท่านดร.สุทินคลังแสง อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี ท่านยังให้ความสนใจกับวัวงาม สายพันธุ์ไทยอินดูบราซิล และพร้อมสนับสนุนกิจกรรมดีๆ แบบนี้ นับว่าเป็นเกียรติแก่พี่น้องชาววัวอย่างมากเลยค่ะ สำหรับบรรยากาศการเปิดงานจะเป็นอย่างไร ไปรับชมกันเลยค่ะ
กราบเรียนท่านดร.สุทินคลังแสง สมาชิกสภาผู้แทน แบบรายชื่อ อดีตรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมมหาสารคาม กับผมนายวิชาญเทพศรีนายกสมาคมส่งเสริมการเลี้ยงโคพันธุ์เนื้อไทยอินดูบราซิล แห่งประเทศไทย รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านได้ มาเปิดงานในครั้งนี้ ขอต้อนรับท่านพี่น้องชาววัวทั่วประเทศที่ร่วมกิจกรรมการประกวดในครั้งนี้ ขอกราบเรียนเชิญท่านนำชัย นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นผู้กล่าวรายงานแก่ ท่านประธานครับ
กราบเรียนท่านดร.สุทินคลังแสง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อกระผมนายนำชัยศักดิ์สกุลวัฒนา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบรบือ ขอขอบพระคุณท่านสุทินคลังแสง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ เป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด ประกวดโคฮินดูบราซิล ในเทศกาลมันแกวหวานและมหกรรมปศุสัตว์อีสานครั้งที่ 3 ประจำปีงบประมาณ 2568 ในวันนี้
วันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติและมีความสุข ที่ได้รับเชิญให้มาเป็นประธาน ในงานการประกวดโคอินดูบราซิล ในงานเทศกาลมันแกวหวาน และมหกรรมปศุสัตว์อีสานครั้งที่ 3 ในวันนี้ เท่าที่ได้ทราบที่ไปที่มาของการจัดงาน ก็ทราบว่าเป็นเจตนาดี เป็นกุศลเจตนาของคณะผู้จัด ที่มีวัตถุประสงค์ที่จะส่งเสริมเกษตรกรกลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อ แล้วก็เกษตรกรทุกกลุ่มที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับ การเลี้ยงโคเนื้อ โคอินดูบราซิล ในงานเทศกาลมันแกวหวาน และมหกรรมปศุสัตว์อีสานครั้งที่ 3 ณ บัดนี้ครับขอขอบพระคุณอย่างสูงครับ
กราบขอบพระคุณนะครับท่าน สุทินคลังแสง อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วยความรักและเคารพครับในนามของตัวแทนผู้จัดนะครับขอเรียนเชิญท่านนะขอคล้องชัยนะครับทำพิธีเปิดให้กับพวกเราครับ นี่ครับ เรียนเชิญท่านนี้เลยครับ สื่อครับสื่อทุกสื่อครับขอเรียนเชิญด้วยความรักครับ ปรบมือดังๆครับปรบมือดังๆ สุดยอดครับอันดับต่อไปครับ ท่านประธานครับมอบมันแก้วให้กับฟาร์มต่างๆที่มาร่วมงานกับเราเอาขอเชิญเจ้าหน้าที่ครับส่งมันแก้วนะครับ พวงใช่ ผมก็ไม่รู้จะเรียกอย่างไร นะอ้าว ท่านจะได้รับรูปถ่ายหนึ่งรูป นะครับพร้อมกับมันแก้วหนึ่งพวง เอาเลยครับส่งต่อเลยส่งต่อเลย เอาปรบมือดังๆอีกครั้งครับ ปรบมือดังๆเลยครับท่านนายกนำชัยของเรา นะครับมันแก้วหนึ่งพวง นะ มันแก้วหนึ่งพวง นะครับ ท่านวัฒนพงศ์ครับ
และก็จบไปแล้วนะคะสำหรับพิธีการเปิดงาน ท่านดร.สุทินคลังแสง ก็ได้ชมการโชว์พ่อพันธุ์ และร่วมส่งมอบวัวในงานด้วยค่ะ ตลอดจนเดินชมวัวในสนามประกวด ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆ เราหวังว่าในปีหน้าจะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้ ให้พวกเราพี่น้องชาววัว ที่มีใจรักในการเลี้ยงวัวงาม ได้เข้าร่วมกิจกรรมกันอีกครั้งค่ะ